สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเจนอีกแล้วนะคะ วิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องหอรอมอกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องทำความรู้จักกับตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมก่อนนะคะ ตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมคืออะไร คือจำนวนนับที่หารจำนวนนับตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปลงตัว นักเรียนอ่านดีๆนะคะ ตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมก็คือจำนวนนับที่หารจำนวนนับตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปลงตัว มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ จงหาตัวหารร่วมของหกและสิบสอง ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องแม่นเรื่องของการหาตัวประกอบมาแล้วนะ นักเรียนจะต้องหมั่นทบทวนเรื่องการหาตัวประกอบมาก่อนนะคะ มาดูเลย จำนวนที่หารหกลงตัวได้แก่อะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หก มีสี่จำนวนนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หก อันนี้คือจำนวนที่หารหกลงตัวนะ ต่อไปดูจำนวนที่หารสองลงตัวได้แก่อะไรบ้าง แน่นอนเลย หนึ่ง ใช่ไหมคะ หนึ่ง หารทุกจำนวนลงตัว สอง สาม สาม ก็หารสิบสองลงตัว สี่ สี่ ก็หารสิบสองลงตัว ห้า ใช่ไหม ไม่ใช่ หก หารลงตัวไหม หก หารสิบสองลงตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ สิบสอง ทีนี้ นักเรียนดูว่ามีอะไรที่เหมือนกันคะ หนึ่ง จำนวนที่หารหกลงตัวมีหนึ่ง จำนวนที่หารสิบสองลงตัวก็มีหนึ่ง จำนวนต่อไปคือ สอง ใช่ไหมคะ อ่า สองมีเหมือนกัน สอง เราเขียนไว้เลยตัวหารที่มีร่วมกันคือหนึ่ง แล้วก็สอง จำนวนต่อไปที่มีเหมือนกันคือ สาม อ่า นักเรียนก็ไปเขียนไว้ สาม มีเหมือนกันนะคะ สี่ มีไหม หก ไม่มีสี่ แต่ สิบสอง มีสี่ เพราะฉะนั้น หก ไม่มีใช่ไหม ไม่ใช่ ต่อไปจำนวนตัวหารที่มีร่วมกันที่เหมือนกันคือ หก นะคะ อีกตัวหนึ่ง เอาหกมาเขียนไว้ นักเรียนจะเห็นว่าตัวหารที่มีร่วมกันของหกและสิบสองได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่ หนึ่ง สอง สาม และก็หก ซึ่งจำนวนที่มากที่สุดก็คือ หก เราเรียกหกว่าตัวหารร่วมมากหรือหอรอมอของหกและสิบสอง อีกรอบนะคะตัวหารที่มีร่วมกันคือหนึ่ง สอง สามและก็หก ซึ่งตัวหารร่วมที่มีจำนวนมากที่สุดก็คือหกเราจึงเรียกหกว่าตัวหารร่วมมากหรือหอรอมอของหกและสิบสอง อ่าอันนี้เราได้แล้วนะหอรอมอคืออะไรหอรอมอคือตัวหารร่วมมากซึ่งตัวหารร่วมมากของหกและสิบสองคือหก นะคะนักเรียน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ถ้าใครไม่ได้ย้อนกลับไปก่อนหน้าก่อนนะคะ ค่อยๆเรียน ต่อไปเลย การหาหอรอมอซึ่งการหาหอรอมอหรือตัวหารร่วมมากมีหลากหลายวิธีเลยนะคะมีวิธีอะไรบ้าง หนึ่ง การหาตัวประกอบร่วมอย่างที่เราทำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเรียกว่าการหาตัวประกอบร่วมวิธีที่สองคือการแยกตัวประกอบ จำได้ไหมการแยกตัวประกอบในวิดีโอที่แล้วมีสองวิธีคือ หนึ่ง ใช้การคูณหรือแผนภาพต้นไม้ สอง ใช้การหารการหารสั้นนั่นเองนะคะการแยกตัวประกอบมีสองวิธีนะ ทีนี้มาดูการหาหอรมอวิธีที่สามคือการหารหรือใช้การหารสั้น เดี๋ยวเราจะไปดูทีละวิธีเลย โอเค มาดูตัวอย่างการหาหอรมอกัน จงหาหอรมอของสิบสองและสามสิบหก สองจำนวนนะคะ อ่ะดูวิธีที่หนึ่งก่อนวิธีการหาตัวประกอบร่วม จำนวนที่หารสิบสองลงตัวได้แก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก และก็สิบสองอันนี้วิธีที่หนึ่งนะการหาตัวประกอบร่วมนะ ทีนี้มาดูจำนวนที่หารสามสิบหกลงตัวมีอะไรบ้าง หนึ่งแน่นอนใช่ไหมคะ สอง สองก็หารสามสิบหกลงตัว สามก็หารสามสิบหกลงตัว สี่ก็หารสามสิบหกลงตัว หกก็หารสามสิบหกลงตัว เก้าก็หารสามสิบหกลงตัว สิบสองก็หารสามสิบหกลงตัว สิบแปดก็หารสามสิบหกลงตัว และก็สามสิบหกเป็นตัวมันเองก็ต้องหารตัวมันเองลงตัวอยู่แล้วแน่นอน นะคะทีนี้มาดูตัวหารที่มีร่วมกันคืออะไรบ้าง หนึ่ สอง สาม สี่ หก และก็ สิบสอง ใช่หรือไม่ เก้า มีแค่ สามสิบหก สิบสอง ไม่มีก็ไม่เอามานะคะ สิบแปด มีแค่ สามารถหาร สามสิบหก ลงตัว แต่ แต่เกิน สิบสอง ไปแล้วใช่ไหม ก็ไม่เอามา สามสิบหก ก็ไม่มีใน ตัวประกอบของ สิบสอง ก็ไม่เอามา เอามาแค่ตัวที่มีเหมือนกันนะคะ แล้วนักเรียนดูซิว่า จำนวนไหนมีค่ามากที่สุด ในบรรดา หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แล้วก็ สิบสอง ก็ต้องเป็น สิบสอง เพราะฉะนั้นตัวหารร่วมที่มีจำนวนมากที่สุดก็คือ สิบสอง วงไว้เลย หรือจะเรียกได้ว่า สิบสอง เป็นหอรอมอของ สิบสอง และ สามสิบหก อันนี้คือวิธีที่หนึ่ง การหาตัวประกอบร่วม นักเรียนจำเลข สิบสอง ไว้นะคะเอ่อเพราะว่าเราหาหอรมอของ สิบสอง และ สามสิบหก โดยวิธีที่หนึ่งได้ สิบสอง ใช่ไหม ต่อวิธีที่สองกัน วิธีที่สองคือการแยกตัวประกอบ ครูเจนจะให้ใช้วิธีแผนภาพต้นไม้นะ หรือการคูณง่ายดีเนาะ อ่ะ เขียนเลย สิบสอง อะไรคูณกันได้ สิบสอง ครูเจนให้เป็น สองคูณหก ได้ สิบสอง สอง เป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง นักเรียนต้องแม่นเรื่องการแยกตัวประกอบนะคะ สอง เป็นจำนวนเฉพาะแล้ววงไว้ หก เป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง ยัง เพราะฉะนั้น หาต่อ อะไรคูณกันได้หก สองคูณสามได้หก สองเป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง เป็นแล้ววงไว้ สามเป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง เป็นแล้ววงไว้ เพราะฉะนั้นตัวประกอบของ สิบสอง คืออะไรบ้าง คือ สองคูณสองคูณสาม ต้องแม่นเรื่องตัวประกอบนะคะนักเรียน อ่ะ ต่อไปนะคะ หาแยกตัวประกอบของ สามสิบหก โดยใช้วิธีแผนภาพต้นไม้หรือการคูณเหมือนกัน อะไรคูณกันได้ สามสิบหก ครูเจนให้เป็น สองคูณสิบแปด ได้ สามสิบหก สอง เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว วงไว้ก่อนเลย สิบแปด ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ หาเพิ่ม อะไรคูณกันได้ สิบแปด สองคูณเก้า ได้ สิบแปด สอง เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว วงไว้ เก้า เป็นหรือยัง เก้า ยังไม่เป็น หาต่ออะไรคูณกันได้ เก้า สามคูณสามได้ เก้า สามเป็นจำนวนเฉพาะแล้ววงไว้ สามอีกตัวก็เป็นโควิดไม่ใช่เป็นจำนวนเฉพาะด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวประกอบของสามสิบหกคือ สองคูณสองคูณสามคูณสาม ทีนี้ถ้านักเรียนใช้วิธีนี้นะคะนักเรียนใช้วิธีการแยกตัวประกอบ เราจะมาดูว่าตัวหารร่วมมากของสิบสองและสามสิบหกหามาได้ยังไง ตัวไหนเหมือนกันให้วงไว้ เห็นไหมคะสิบสองมีสอง สามสิบหกมีสองวงไว้จับคู่แล้วเอามา สอง สิบสองมีสอง สามสิบหกก็มีสองอีกคู่หนึ่งเหมือนกันวงไว้ อีกคู่หนึ่งสิบสองมีสาม สามสิบหกก็มีสามทีนี้สามอีกตัวของสามสิบหกไม่มีคู่ไม่ต้องสนใจไม่ต้องเอามา ตัวที่เหมือนกันให้นักเรียนดึงมาหนึ่งตัวเห็นไหมคะสองเหมือนกัน อีกสองอีกคู่หนึ่งคือสองก็วงไว้ อีกคู่หนึ่งคือสามเพราะฉะนั้นเอามาคือสอง คูณสองคูณสามเท่ากับ สิบสอง ตรวจคำตอบซิสองคูณสองได้สี่ สี่คูณสามได้สิบสอง วิธีนี้เป็นวิธีการแยกตัวประกอบ แล้วตัวไหนที่เหมือนกันให้ดึงมาหนึ่งตัว ตัวไหนที่เหมือนกันให้ดึงมาหนึ่งตัว นะคะตัวไหนที่ไม่เหมือนกับคนอื่นเขาไม่มีคู่ไม่ต้องเอามาเพราะฉะนั้นจะเอามาแค่สอง คูณสองคูณสามซึ่งก็คือสิบสอง อ่ะวงไว้ จำได้ไหมวิธีเมื่อกี้นี้วิธีแรกวิธีการหาตัวประกอบร่วมใช่ไหมก็ได้สิบสองวิธีที่สองการแยกตัวประกอบก็ได้สิบสอง เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งวิธี อาจจะมีอะไรผิดพลาดเล็กน้อยไม่เป็นไรต่อได้ วิธีที่สามใช้วิธีการหารสั้น เขียนไว้เลยสิบสองกับสามสิบหก จากนั้นใส่เครื่องหมายหารเอาอะไรหารสิบสองก็เป็นจำนวนคู่สามสิบหกก็เป็นจำนวนคู่เอาสองหารสองหารสิบสองได้ หก สองหารสามสิบหกได้ สิบแปดเป็นจำนวนเฉพาะหรือยังยังหารต่อเอาอะไรหารหกก็เป็นจำนวนคู่สิบแปดก็เป็นจำนวนคู่เอาสองหารเหมือนเดิม สองหารหกได้ สาม สองหารสิบแปดได้ เก้าทีนี้ เหมือนมีเฉลยมาให้แล้วเนาะ สามกับเก้าเอาสองหารได้ไหมคะไม่ได้เอาสามหารได้ไหมได้อะ ลงตัวใส่เครื่องหมายหารสั้นไปสามหารสามได้หนึ่ง สามหารเก้าได้ สาม ทีนี้มีอะไรที่หารหนึ่งกับสามลงตัวอีกไหม ไม่มีแล้วจบแค่นี้ เห็นไหมคะ เห็นที่ครูวงไว้ไหม ครูจะเอาสอง สอง แล้วก็สามมาคูณกัน เพราะฉะนั้นตัวหารร่วมมากของ สิบสอง และ สามสิบหก โดยใช้วิธีการหารสั้นก็คือ สองคูณสองคูณสาม เท่ากับ สิบสอง นักเรียนจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นวิธีการหาตัวประกอบร่วม การแยกตัวประกอบ หรือการหารสั้น จากการหาหรมของ สิบสอง และ สามสิบหก ได้คำตอบเหมือนกันคือ สิบสอง นะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ยากไหมเรื่องหรม หรือตัวหารร่วมมาก ตัวหารร่วมมากมีได้กี่ตัวต่อหนึ่งโจทย์ มีแค่ตัวเดียวนะ ก็คือตัวหารร่วมมากก็คือตัวที่มันมากที่สุด จำนวนที่มันมากที่สุดที่เป็นตัวหารร่วม เพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่าถ้าครูให้แบบฝึกหัดไปแล้ว ตอบมาหนึ่งข้อมีคำตอบมาสองข้อสองสองจำนวนเนี้ยไม่ถูกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ตัวหารร่วมมากต้องมีแค่หนึ่งจำนวนนะ โอเค เป็นยังไงกันบ้าง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันวิดีโอต่อไปค่ะ